แต่24 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 15 นะครับมี 12 คะแนน
ผู้ตัดสินอนุวัฒน์ฝีมือช่างให้สัญญาณเริ่มเล่นนะครับ ปั่นเข้ามาเสาแรกลูกนี้เอามาจุนมาเก็ตเดวิสันนะครับหลุดไปนิดเดียว
ดูจังหวะเตะมุมมาชูก้าแล้วผู้รักษาประตูออกมาชกไม่ดีครับพัฒนันครับแต่ว่ายังโชคดีตรงนั้นไม่มีนักเตะราชนาวีที่ยืนอยู่นะครับ
มายังไม่ออกบอลสักทีครับโจนตัวแล้วออกไปริมเส้นอีกทีนึงตวัดเข้ามงเน้นๆลูกนี้ตรงตัวแต่ว่าเซนโยฟันได้เองก็มงไม่คมเท่าไหร่แล้วน่าจะมีเสียงนกหวีดไปก่อนด้วย
ดูครับจังหวะบอลเปิดนะครับลูกนี้แล้วก็มาได้บ่งด้วยครับ
ใช่แล้วดูเหมือนจังหวะของการยืนของฟันไดเนี่ยย้อนกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าอีกทีพันเลาะไปอีกหลบมา2จักรพันธ์ยังพิ้วหลบอีกจ่ายสุดท้ายสวยมากครับซีโอฟันไดยิงยัดเลยครับสราวุธทุบมาซ้ำอีกทีติดบล็อก
จะ ใช่ โอ้โหบอลจากโต้กลับของราชนาวีครับแล้วดูจังหวะได้ลุ้นของสุพรรณบุรีครับฟานไดนะครับลูกนี้ตัดใจยิงเองครับแต่ว่ายังติดเซฟสราวุธครับบอลมาที่จักรพันธ์ยิงซ้ำแต่ว่าติดณัฐพรก่อนที่เคลียร์ออกมาได้ครับโอ้โหมาโอกาสต่อเนื่องครับเจ้าบ้านสุพรรณบุรี
ซิโก้ฟันไดเข้าซ้ายยิงไกลเลยลูกนี้มามันยังโด่งไปหน่อยครับเอ้า
เพราะว่ามือเนี่ยมัน จับอยู่ด้านหลังนะครับของตัวเองนะครับแล้วดูจังหวะที่ได้ลุ้นของสุพรรณนะครับฟานไดนี่ตัดใจยิงไกลเลยนะครับเพราะว่ามีราชนาวีในเสื้อขาว 4-5 คนตามมาเหมือนกันแล้วครับ
แต่มุมโดยจักรพันธ์พรใสเข้ามามงเน้นๆลูกนี้เอาติดผู้เดียวกันจะพิงแล้วซ้ำอีกทีติดบล็อกสิทธิศักดิ์มาบล็อกไว้ได้มงย้อนกลับมาอีกทีก็ยังสกัดออกมาได้วอลเล่อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห 3-4 จังหวะสุดท้ายนี่ก็ไม่พ้นทางสุพรรณบุรีอยู่ดีแล้วครับ
เต็มเหนียวเลยครับรับไม่อยู่ครับสรวุฒิกองลาบครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูจังหวะแรกนี่ได้มงก่อนแล้วครับแล้วยังมาติดเจษฎาแล้วครับแล้วมาซ้ำอีกทีปรัดครับก็ยังติดอยู่ฟานไดครับขึ้นมงครับอีกแล้วเคลียร์กันไม่ขาดนะครับจังหวะนี้แนวรับของราชนาวีบอลมาเข้าทางลีซึงฮีครับฮาฟวอลเล่ลูกนี้ตุงตาข่ายครับ1-0ครับนาทีที่25นำราชนาวีไปก่อน
โอ้ ประตูเดี๋ยวคนมงเคลียร์ออกมาเป็นสุทธิพงศ์นะครับก็คือทำอะไรไม่ได้ครับ พลวัตโอ้หมุนสวยมากครับหลบมา2พลวัตเปิดยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งติดณัฐพรมงซ้ำอีกทีหนึ่งบอลยังไม่ตีลังกาอีกทีหนึ่งมาไปวืดซะก่อนอังเดรหลุยไลเต้ครับจังหวะสุดท้าย
ฟานไดที่พยายามที่หม่งเข้าไปนะครับแล้วก็ อันเดรุยเลเต้นี่ดีครับ พยายามตีลังกาจักรยานอากาศแล้วครับลูกนี้แต่ว่าบอลนี่ไปโดนหน้าแข้งมา แฉลบครับ ดูครับจังหวะนี่ครับโดนนิดเดียวครับไม่โดนเต็มเท้าถ้าโดนเต็มเท้านี่โหได้ลุ้นเลยครับ
แล้วเป็นจักรพันธ์ซัดเองลูกนี้ข้ามกำแพงแล้วก็ข้ามคานไปด้วยครับ
จังหวะยิงครับดูกันอีกครั้งของจักรพันธ์พรใสนะครับเท้าขวาก็วิ่งไปลูกนี้ ยิงออกหลังไปเลยครับโอ้บอลไปไซด์ด้านหลังแล้วนะครับ
นั่นแหละครับยิงยัดเลยครับเสาแรกมาแต่ว่าถอยมามงสกัดไว้ได้ครับมาบอลฮุกเข้ามือพัฒนันครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้ฟาวล์ด้วยนะครับจังหวะเกมยังต่อเนื่องอยู่
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ได้ดูลูกยิงฟรีคิกของมาชูก้าและคนที่ไปใช้ศีรษะหม่งนี่ก็เป็นพลวัตเลยครับที่นอนล่วงอยู่ครับดูครับยิงแรงมากเลยครับโอ้โหแล้วโหม่งตรงกลางด้วยครับแบบนี้มึนครับ
โอ้โหยาแก้ปวดไป2 เม็ดเลยครับแบบนี้ เป็นอันว่าจบครึ่งเวลาแรกครับ น่าจะตัดเข้าขวายังหาเหลี่ยมยิงไม่เจอมาชูก้างัดขึ้นมาตรงๆเอาทะลุช่องเดี่ยวๆลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอ 1-1 โอ้โหใช้เวลาแค่1 นาทีกับอีก3 วินาทีครับ
สุพรรณบุรียังไม่ได้ตั้งตัวเลยครับราชนาวีนี่กดดันเลยครับสุดท้ายก็ทำได้ครับเอาแล้วครับเกมสนุกเลยทีเดียวนะครับดูครับจังหวะที่ได้ประตูตีเสมอครับโอ้จังหวะบอลจากมาชูก้านะครับแล้วจ่ายทะลุไปเนี่ยมอนตำนานวิ่งมาจับบอลแล้วก็ดูครับมาชูก้าตรงนี้ พิงแล้วก็จ่ายนะครับ ยังโชคดีนะครับที่ไม่ไปแย่งบอลกันเองตรงนั้นก็มีพิสารสินยืนอยู่ครับแต่สุดท้ายมอนถึงบอลก่อนแหละครับนี่ครับ มองไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วพอได้บอลนี้ก็ยิงตามน้ำไปเลยครับ1-1ครับราชนาวีตามตีเสมอสุพรรณบุรี FC ครับ
โอ้โหไปเผลอมีพื้นที่เปิดตรงนั้นวับเดียวเท่านั้นนะครับโอ้โหวิสัยทัศน์มองขวาดีดไปตามช่องลูกนี้ตบกลับเข้ามาด้านในชาร์จเรียบร้อยครับ 2-1 โอ้ยเหลือเชื่อครับพิสารสินตัวสำรองครับ
นาทีที่53นะครับเป็นพิสารสินไซอินครับตัวสำรองครับที่ลงมาในครึ่งหลังครับดูจังหวะจ่ายนี้ก็เป็นมาชูก้าจังหวะแรกครับจ่ายมาแล้วก็ตบไปตรงกลางจังหวะนี้นี่ครับเข้ามาเข้าฮอตได้ดีครับจังหวะนี้พยายามสไลด์แต่ว่าไม่โดนครับปรัชสมัครราชบอลเลยไปถึงพิสารสินไซอินครับแปโล่งๆสบายเลยครับลูกนี้โอ้โห2-1นาที53เป็นราชนาวีครับที่พลิกขึ้นมานำสุพรรณบุรี FC นะครับ
เจอบอลเร็วเข้ามาแล้วของสุพรรณบุรีไม่มีตรงกลางเนี่ยไปคอยดีเลย์เกมไปดึงจังหวะเกมไว้ได้ครับก็เลยทำให้ของราชนาวีมารวดเดียวจบเลยนะครับ
บุกต่อครับตอนนี้สุพรรณบุรี
แทงตามช่องสวยครับอังเดลุยส์ปัดจังหวะร้อยครับ 2-2 ครับมาตามนัดเหมือนกันครับทั้งคนเปิดคนยิงครับโอ้จากอังเดลุยส์ไปจบที่ซาจิโยฟานได
ยังไม่สบอารมณ์กับประธานสโมสรสักเท่าไหร่นะครับเพราะเล่นในบ้านทำการเก็บชัยชนะนะครับตอนนี้ แต่ว่าเสมอได้นี่ก็ยังได้รู้เลยครับดูจังหวะนะครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับอันเดรุยต้องชมจังหวะจ่ายของจักรพันธ์ด้วยครับจ่ายมาทะลุอันเดรุยแล้วก็เปิดเข้าตรงกลางครับ โอ้โหเข้าฮอตพอดีเลยครับลูกนี้สไลด์เลยครับแต่เน้นๆแล้วครับ
มาทุกอย่างมันพอดิบพอดีทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะออกตัวของเดลุยส์มาก่อนวิ่งตัดหลังวิชาเข้าไปแล้วก็ พอปาดได้ก็น้ำหนักเป๊ะมากๆนะครับสุทธิพงศ์ จะแหวกเดี่ยวลูกนี้โดนขวางไว้2ด่านยังจิ้มคืนบายีฮาได้อีกทีไม่ยิงครับเคาะทำชิ่งกันอยู่ในกรอบรถกลับตัวซ้ายลูกนี้ซัดเรียบร้อยครับ 3-2 โอ้โห ยิงได้คมสุดๆพิสารสินซ่าอินอีกแล้วครับ
แล้วช่วยราชนาวี FC ครับขึ้นนำและดูท่าดีใจครับตีปีกเลยครับโอ้โหนะครับโอ้นาที63นะครับดูครับจังหวะนี้จวนเจียนอยู่ครับชิงไปชิงมาพลิกตัวแล้วหมุนกลับตัวครับยิงด้วยเท้าซ้ายครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ พัฒนันพิจิตรธรรมครับพยายามที่จะพุ่งปัดครับแต่ว่าก็ไม่ถึงครับดูครับ พลิกตัวแล้วยิงลูกนี้เท้าซ้ายก็โหสุดยอดจริงๆครับพิสารสินสายอิน3-2ครับ กลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับของราชนาวีแล้วก็ดูการสะใจของเตโก้ครับสะใจจริงๆครับเกมนี้ได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับ
สิทธิศักดิ์หยอดโด่งเข้าไปเอ้าไม่มีเสียงนะไม่ล้ำหน้าด้วยเอาหลุดมา2คนเข้าขวาโอ้โหปัดข้ามคานไปนิดเดียวโอ้
แต่ว่าดูครับจังหวะได้ลุ้นประตูที่4กับบอลยาวครับสิทธิศักดิ์ปรพันธ์เปิดมาลูกนี้แล้วอมรวิ่งอยู่ไม่เล่นครับอมรถ้าเล่นคิดว่าตัวเองล้ำหน้าแล้วครับปล่อยให้เพื่อนเล่นแล้วลูกนี้แต่ใจยิงแล้วปัดไว้ได้ครับพัฒนันวิจิตรธรรมได้เซฟครับลูกนี้
คือ ดูเผินๆก็เหมือนไม่ล้ำทั้งคู่ด้วยครับโอ้โหชุสนะทางสุพรรณบุรีได้
ใช่ครับ
หาวิธีเล่นเกมบุกช็อตนี้มากขึ้นนะครับ จักรพันธ์ปั่นเข้าไปเสาไกลตัวโฉบเอามงตั้งลูกนี้ติด ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห เข้าหน้าต่างครับหน้าต่างด้านนอก
ดูครับจังหวะเปิดฟรีคิกณัฐพงศ์เปิดมาแล้วบอลเหมือน จังหวะที่เขาจะยิงเนี่ยมันไม่มีหลักแล้วบอลมาโดนตรง ดูอีกครั้งครับบอลโดนศีรษะครับแต่มองไม่ดีครับแล้วบอล กระดอนมาเข้าทางอีกครั้งแล้วยิงซ้ำลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบครับ
ก็ช็อตแรก
โอ้โห
ติดมาชูก้าช็อต2ช็อต3ติดสิทธิศักดิ์คนเดียวนะฮะเอาหลุดขึ้นมาด้วย
ใช่ ติดอีก
โยกเข้าขวาชุสนะยิงยัดลูกนี้โอ้โหปัดชนคานครับ super save โอ้ยลูกนี้เนี่ยปัดไม่โดนนี่เรียบร้อยเป็น 4-2 แล้วครับ
โอ้โหดู อีกครั้งครับจังหวะนี้ครับชุสนาครับนี่โยกหลบณัฐพงศ์สมณะมาได้แล้วนะครับแล้ว ตบมาขวาแล้วยิงลูกนี้ก็ปัดปลายนิ้วครับ
ใช่
พัฒนาแล้วบอลไปชนคานถ้าไม่ปัดในตรงตะข่ายได้แน่เลยครับโอ้โห
มันวัดไปถึงมุมธงแล้วหยอดโด่งเข้ามาลูกนี้มงเลยนะโอ้โหข้ามคานอีกครับอังเดลุยส์ ไม่ข้ามนะครับมาบอลปริ้นไปทางตรงนั้นมีวิชาค้ำเอาไว้ครับ
แต่ว่าจังหวะบอลเปิดมาถือว่าได้ลุ้นเลยครับของสุพรรณบุรีครับด้านขวาพลวัฒน์วังกะฮาดครับแล้วก็สอดเข้าไปจะมงอยู่แล้วครับแต่ว่ายังมีนี่วิชายืนอยู่นะครับแล้วมงใส่กลับมานะครับ
วุฒมีความเร็วนะครับเพิ่งลงมาใหม่ๆแทงทำต้องเดียวๆลูกนี้จิ้มติดแล้วก็เรียบร้อย 4-2 โอ้นาที 90 พอดิบพอดีครับแล้วก็เป็นแฮตทริกของพิสารสินซ่าอินไม่ธรรมดาครับโอ้สมบูรณ์แบบครับ3ประตูใน
โอ้โหฝังเลยครับ
45 นาทีของพิสารสิน
โอ้โห นี่ต้องชมนะครับตัวสำรองอีกหนึ่งคนแหละครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับที่จ่ายให้กับพิสารสินครับดูครับจิ้มโอ้โหลูกนี้เหนือชั้นจริงๆครับดูจ่ายนิดเดียวครับแล้วจังหวะนี้ก็จิ้มหัวรองเท้านะครับโอ้โห
ใช่ นิ่งมากเพราะว่าเขามีเวลาแล้วไม่รีบร้อนจนเกินไปครับมีเวลารอดูจังหวะการที่ผู้รักษาประตูทางพัฒนาโอ้วันนี้นี่มี4ประตูแล้วก็เป็นการสู้กันด้วยสปิริตอย่างแท้จริงครับจบเกมด้วยชัยชนะของทีมเยือนครับได้3คะแนนสำคัญเลยวันนี้บุกมาชนะสุพรรณบุรี4-2ครับ
ครับ
สโมเบต FB รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014
Sexy girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.